สวัสดีครับผมยินดีเข้าสู่ช่องผมชื่อตี๋นะครับพี่เคยสงสัยบ้างไหมครับพี่เวลาร้านจิวเวลรี่นะครับเวลาทำความสะอาดเครื่องประดับเนี่ยเขาทำมันยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะมีแหวนตัวอย่าง ซึ่งแหวนวงนี้เป็นแหวนของผมเองนะครับ แหวนของผมเอง นี่นะครับผมใส่มาก็หลายปีแล้วไม่ได้ทำความสะอาดมันเลยเดี๋ยววันนี้ผมจะทำให้ทุกคนดูนะครับว่ามันมีขบวนการขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับไปเราไปดูกัน นี่นะครับนี่อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ชิ้นแรกครับที่เราจะต้องเจอนะครับก็เป็นตู้ขัดนะครับ หน้าตาจะมีประมาณนี้ แล้วก็จะมียาขาว ยาแดง ยาเขียวอันนี้ไม่ค่อยได้ใช้ครับส่วนใหญ่จะใช้2ตัวนี้นะครับนี่แหวนเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยเนาะ นะครับนี่หลังจากที่เราชุบเสร็จแล้วนะครับ มันเหลืองอ่อยเลยนะ คราวนี้สิ่งที่มันยังขาดอยู่ก็คือความเงาความวาวของเพชรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำสองสีกัน มันโฟกัสไปไหมเนี่ยสรุป
โอเค
นะเดี๋ยวเราไปทำสองสีกัน อันนี้เป็นขั้นตอนของการทำสองสีเนาะก็คือจะทาพื้นที่ทั้งหมดที่มันไม่ได้เกี่ยวกับเพชร
หันให้กล้องดูหน่อย
เดี๋ยวจับลำบากเว้ย
ตอนนี้ตั้งใจเรียนนะเนี่ย ไม่ใช่เรียนหรือเปล่า นิ้วมือนิ่งเลยนะเนี่ย มือไม่นิ่งเป็นยังไง มันก็เป๊ะ ยิ่งเยอะยิ่งเยอะประสบการณ์
ครับผมอันนี้หลังจากที่เรา ทาสีกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เป็นตอนนี้ก็คือสีมันคือจะเคลือบสถานที่ที่มันไม่ใช่เพชรเนาะ ใช่เหรอวะใช่ สถานที่ที่มันไม่ใช่เพชร พอเวลาเราชุบไปนะครับไอ้ตรงสีทองทองนี้นะครับปลายเล็บผมเนี่ยมันจะขาวหมดเลย แล้วมันจะทำให้แหวนมีประกายนะครับ ไป นี่นะครับหลังจากที่เราชุบมาแล้ว ตอนนี้ด้านหน้าที่เป็นสีทองครับตอนนี้ได้เปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วคราวนี้เดี๋ยวหลังจากนี้ครับเราจะเอาสีแดงออกให้หมดแล้วแหวนจะกลายเป็นสวยๆเลยเดี๋ยวรอดูนะครับอันนี้ขั้นตอนนะครับจะทำการล้างสีแดงๆนี้นะครับออกจากแหวนเดี๋ยวดูนะ นี่อันนี้เป็นขั้นตอนสำคัญไดเป่าให้แห้งนะครับ
ของแบบน้ำมาพี่นั่นแหละ
นี่ครับแหวนหลังจากที่เราได้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับผ่านกระบวนการหลายขั้นตอนนะกว่าจะได้แบบนี้นะครับแต่ละวงลูกค้าท่านใดมีเครื่องประดับเนาะแล้วมันไม่สะอาดมันแบบมันเพชรมันหมองแล้วมันไม่มีความเงาวาวสวยงามก็สามารถส่งมาให้ร้านขัดชุบได้นะครับฝากกดไลค์ติดตามกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยเดี๋ยวผมจะมีคลิปเกี่ยวกับเครื่องประดับนะครับเงินทองพลอยเพชรต่างๆนานามาให้พี่ๆทุกคนได้เห็นเป็นความรู้กันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย ยินดีเข้าสู่ช่องผมชื่อตี๋
เอานะ EP 5ตอนอะไรนะ
ขัดชุบ
ขัดชุบ เปิดรายการ3 2 1เริ่ม